หุ้นวันละตัว อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับ วันนี้ครับขอเกาะกระแสในส่วนของ Nintendo Switch สอง กันหน่อยดีกว่าครับ ก็จะเป็นตัว SYNEX นั่นเองครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเริ่มรู้จักตัวนี้นะครับ จากตอนนี้แหละครับ ก่อนหน้านี้อาจจะรู้แค่ว่าขายอุปกรณ์นะครับ จัดจำหน่ายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ต่างๆ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วครับว่าเขามีการ partner นะครับกับพวก เกมอะไรพวกนี้นะครับในการนำเข้าพวกอุปกรณ์ซอฟต์แวร์นั่นเองครับ ตัว SYNEX ครับชื่อเต็มๆก็คือบริษัท SYNEX ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ ธุรกิจหลักครับก็เป็นผู้จัดจำหน่ายนี่แหละอุปกรณ์พวกไอทีนะครับแบบครบวงจรเลยคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์ซอฟต์แวร์อุปกรณ์เครือข่ายนำเข้านะครับกระจายสินค้ากว่า เจ็ดสิบ แบรนด์นะครับเรียกว่าทั้ง เอช พี Lenovo Logitech Microsoft ก็คือมีหมดแหละนะครับที่เป็นกลุ่มที่ SYNEX เขานำเข้ามาจัดจำหน่ายนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูตัวเลขทางสถิติกันบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นครับในส่วนของราคาครับตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดแปด ครับก็ย่อลงมาหนักพอสมควรนะลงมาตั้งแต่ สิบหก แบบดิ่ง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 ลงมาเลยนะครับจนถึงแบบเคยแตะ เก้าจุดสาม ด้วยแล้วก็ดีดกลับขึ้นมา สิบจุดแปด นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ระดับกลางๆครับคราวนี้เรามาดู พี อี กันบ้างครับอัตราราคาต่อกำไรครับเรียกว่าอยู่ที่ สิบสาม ครับถ้ามาดูค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่เป็น Distributor ไอ ที เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ครับดังนั้นเนี่ยเขาต่ำแต่ไม่ได้ต่ำมากก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ารับได้เพราะอะไรเนี่ยครับเพราะว่าตัวที่เป็น เอส ไอ เอส เอยหรือว่าจะเป็น คอม เซเว่น เอยพวกนี้จะอยู่ที่ สิบห้า ขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยเขาถือว่าต่ำกว่ากลุ่มนั่นเองครับ พี บี วี ครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ครับเรียกว่าสูงนะครับเรียกว่าสูงเลยถ้าเทียบกับ คนที่เป็นเจ้าของนะครับถ้าเราซื้อตอนนี้นะครับเรามองว่ามันโกดใช่ไหมแต่อย่าลืมนะว่ามันมีโอกาสนะครับที่มันจะย่อลงไปหนักกว่านี้ได้ก็ฝากติดตามในส่วนของตรงนี้เพิ่มเติมเนาะต่อมาครับจะเป็น อี พี เอส ครับกำไรต่อหุ้นครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆไม่ได้แบบ สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากเพราะเดี๋ยวทำไมมาถึงพูดตรงนี้นะครับ อี พี เอส เนี่ยมันจะส่งผลต่อตัวนี้มากๆเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้ครับต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของปันผลครับอยู่ที่ สามจุดหก ครับ เอ่อก็เลยตัวที่เป็นเงินเฟ้อมานิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าได้สูงอยู่ นะครับถามว่าปันผลมันอยู่ที่ สามจุดกว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากมายนะมาร์คทำไมเราต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวนี้ครับทำไมมาร์คถึงพูดตรงนี้ครับเพราะในส่วนของที่เป็นตัว cash flow ครับเรียกว่า cash flow ของตัว SYNEX เนี่ยตอนนี้ติดลบอยู่ที่ สามร้อย กว่าล้าน นะครับ การที่ติดลบแบบนี้ครับมันส่งผลกระทบอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะกระทบถึงการปันผลในอนาคต เมื่อไหร่ที่เขายุติหรือว่างดการจ่ายปันผลนะครับ อันเนี้ยส่งผลต่อราคาของเขาอย่างแน่นอนครับ เพราะตัวนี้ครับมีหนี้ครับอยู่ในระบบของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่าครับ เรียกว่าสูงมากๆครับ ตอนนี้ operate โดยการกู้เลยนะครับ เรียกว่ามีการสต็อกสินค้านำเข้านะครับ Pre-order Purchase คือทำสัญญาหลายอย่างนะครับ เพราะว่าเขาเป็น Distributor ไอ ที ถูกไหม ก็ต้องมีการนำเข้าพวกนี้เข้ามานะครับ ก็อาจจะ อยู่ที่การขายแหละครับว่าจะสามารถขายได้เท่ากับสิ่งที่ตัวเองกู้เข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าในส่วนของ Market Share เองของ SYNEX อะครับที่มาไปดูเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าต่ำสุดไหมถูกต้องครับ เอส ไอ เอส เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว คอม เซเว่น อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยพอ Market Share ของเขาต่ำครับเขาก็ต้องเร่งตัวเองขึ้นนะครับเพื่อให้ตัวเองเข้าไปสู้อยู่ในกลุ่ม อุตสาหกรรมเดียวกันได้นั่นเองเห็นไหมทีเนี้ยเห็นไหมครับตัวที่เป็น Cost of Goods Sold เนี่ยเรียกว่าแทบจะกลบในสัดส่วนของรายได้ของเขาเลย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามแล้วก็ดูว่าทิศทางเป็นยังไงนั่นเองครับแหล่งรายได้ของเขามาจากหลักๆเลยก็คือตัวที่เป็น Trading Computer Component นะครับก็คือพวก Device ต่างๆที่แหละที่เรารู้จักกันแล้วก็รายได้มาจากประเทศไทยเป็นหลักนั่นเองนะครับ อ่านี่ครับความมั่นคงทางการเงินตัวนี้แหละที่มาอยากให้ทุกคนโฟกัสครับเพราะสัดส่วนหนี้สินครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงครับแล้วก็หนี้เนี่ยเป็นหนี้ระยะสั้นด้วยก็คือสามปีนั่นเองดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับในระยะเวลาสามปีเขาจะต้อง operate แล้วก็บริหารตรงนี้ออกมาได้เราก็ต้องอาจจะไปดูงบการเงินเพิ่มเติมซิว่าเอ้ยรายได้ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับสามารถ operate ได้ไหมสัดส่วนรายได้ดีขึ้นหรือเปล่าเออก็ลองเข้าไปดูตรงนี้เพิ่มเติมได้เห็นไหมครับเราก็จะเห็นเนาะเป็นพวกรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวบริษัทนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว SYNEX ครับคราวนี้เรามาดูซิว่าจุดเด่นแล้วก็จุดที่เราอยากจะโฟกัสที่เป็นจุดแข็งของเขามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากปัจจัยในข้อดีก่อนแล้วกันเนาะก็จะเป็นตัว พี อี ที่เขาต่ำกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันครับการที่ พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด เนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่สองนะครับสองเท่าหมายความว่าถ้าเราซื้อตัวนี้นะครับก็ถือว่า จุดคุ้มทุนยังพอมีนะครับจุดคุ้มทุนยังพอได้เนาะแต่อาจจะใช้เวลาถึง สิบสาม ปีนะครับถึงจะคืนทุนในส่วนของราคา สิบจุดหก ตรงนี้ เนาะก็ลองดูแล้วกันว่าไหวหรือเปล่านะครับต่อมาครับก็ต้องบอกว่าการจ่ายปันผล สามจุดหก เนี่ยเขายังสามารถจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอนะถ้าเพื่อนๆดูนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองสอง สองสาม สองสี่ ยังสามารถปันผลออกมาได้อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นผู้นำด้าน ไอ ที Distributor ครับ ยิ่งเขานำตัวที่เป็น Nintendo Switch สอง เข้ามาได้ แล้วก็เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของตัว Nintendo เนี่ย อันเนี้ยจะส่งผลต่อภาพลักษณ์แล้วก็ยอดขายของเขามากๆเลย เพราะว่ามาร์คเห็นตัวที่เป็นการที่จะซื้อ Nintendo Switch อ่ะหนึ่งคือคุณจะต้อง pre-order ไม่พอนะ คุณต้องมีการจับ Lucky Draw อีกนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มมีการนำเข้าได้มากขึ้นแล้วก็ operate สามารถสั่งของได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขา ต่อมาครับเรามาดูดิว่าเอ๊ะแล้วจุดที่เราต้องกังวลเนี่ยคืออะไรนะครับ เริ่มต้นครับมาอยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่กระแสเงินสดของเขาก่อนเลยครับ ตัว Cash Flow ยิ่งเป็น Free Cash Flow ตัวเนี้ยอันเนี้ยหนักเลย เพราะว่าการที่ Free Cash Flow ติดลบเนี่ยมันส่งผลกระทบระยะยาวแน่นอนกับเรื่องการจ่ายปันผลครับ เพราะมาเห็นหลายบริษัทแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ Free Cash Flow แบบนี้แหละ Operate แบบนี้แหละนะครับ และสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะชำระตัวดอกเบี้ยได้ทันการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ จนส่งผลกระทบต่อการงดจ่ายปันผล เรียกว่าราคารูดลงแบบ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยภายในระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามครับ อันที่สองครับจะเป็นตัวหนี้สินครับ ตัว ดี อี เนี่ยที่สูงถึง หนึ่งจุดสี่ เท่าครับ ดี อี สูงเมื่อไหร่ครับ หากตัวดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น ตัวบริษัทเองครับต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยตรงนี้มากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของตรงนี้เนาะ เออ ช่วงนี้เราจะหาหุ้นที่มัน cash flow ดีๆนิดนึง เพราะว่ายิ่ง cash flow ดีอ่ะมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหมุนธุรกิจพวกนี้ได้ค่อนข้างง่าย แต่แบบนี้อาจจะต้องติดตามแล้วก็ระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัว Return ครับ ก็คือ อาร์ โอ อี ครับ เมื่อกี้มาบอกว่าตัวเนี้ยมัน พี อี ต่ำใช่ไหม Market Share มันก็ต่ำด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว อาร์ โอ อี ตัว Return อ่ะมันก็เลยต่ำกว่าตัวที่เป็น เอส ไอ เอส กับตัว คอม เซเว่น เพราะว่าตัว เอส ไอ เอส อ่ะตัว อาร์ โอ อี อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัว คอม เซเว่น ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เนาะ ส่วน SYNEX เนี่ยตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม นะครับ ดังนั้นเนี่ย Return ของเขาเนี่ยถือว่าไม่ได้สูงอาจจะส่งผลกระทบต่อตัวหุ้นในอนาคตก็เป็นได้นะครับ โอเค พอเราเห็นพวกนี้นะครับรายละเอียดพวกนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวกราฟดีกว่าว่าตัวกราฟเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว SYNEX เนี่ยปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ราคาเนี่ยเห็นไหมดิ่งลงมาเรื่อยๆเลยปุ๊บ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 ตอนนี้ครับคิดว่าบางคนเนี่ยตอนที่มันเด้งขึ้นไป สิบหก เนี่ยคิดว่ามันฟื้นกลับขึ้นมาแล้วจอ breakout แล้วเจอวิกฤตเข้าไปอีกดอกหนึ่งนี่โอ้โหร่วงลงมาต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับร่วงลงมาตั้งแต่ สิบหก ตอนนี้ครับลงมาแต่ที่ สิบ บาท ขนาด สิบ บาทเนี่ยตัว พี บี วี ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เลยนะ คิดดูดิว่ามันจะสูงขนาดไหน แสดงว่าต้นทุนของผู้บริหารของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทนะครับในกรอบของตรงนี้เนาะดังนั้นเรานะครับอาจจะไม่ได้รอไปถึงตรงนั้นนะครับ เราก็อาจจะใช้กรอบนี้แหละในการเล่นในการเทรดนะครับ เพื่อเป็นแบบวิเคราะห์แล้วก็วางแผนต่อไปในอนาคตเนาะเพราะว่า โดยปัจจัยพื้นฐานแล้วครับ มันยังถือว่าโอเคอยู่เนาะถ้างั้นเราก็มาตอบโจทย์ในเชิงเทคนิคต่อครับ ตัวนี้ครับม้าจะเล่นในกรอบประมาณแปดถึงสิบสี่ครับ จะใช้กรอบนี้ในการเล่น เพราะว่ากรอบแปดครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปนี่เราจะเห็นแล้วว่ากรอบแปดเนี่ยมันเป็นกรอบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนตอนที่แบบต้นปีด้วย เออ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับในกรอบนี้เนาะ ส่วนที่สองครับ ส่วนแนวต้านของเขาครับทำไมถึงวิ่งไปถึง สิบสี่ นะ เพราะถ้ารายได้ของเขาครับยังแบบเติบโตแล้วก็ขยับขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเนาะแบบนี้มันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะทะลุแนวต้านขึ้นไปเนาะแต่ที่เราจะกังวลต่อในส่วนที่สอง เดี๋ยวเราไปดูนะครับก็คือในส่วนของตัวเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยเนาะเพราะว่ามันชนไม่เคยผ่านเลยนะครับอ่ะทีนี้ อาร์ เอส ไอ ครับตอนนี้ก็ย่อลงมาอยู่ตรงกรอบนี้แล้วอ่าอยู่ในเส้นประมาณ สี่สิบสอง ครับหมายความว่าตรงนี้ซื้อได้ไหมก็อาจจะยังนิดหน่อยรอก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวรอย่ออีกนิดนึงแล้วค่อยซื้อ เพราะว่ามาอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับเดี๋ยวมาปิดตัวนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็เปิดตัวเส้น อี เอ็ม เอ มาให้เพื่อนดูอ่าเส้น อี เอ็ม เอ ครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับก็คือเส้นสองร้อยนะครับเออมีคนถามเข้ามาใช่ไหมว่ามาร์คไอเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรเนาะเส้นค่าเฉลี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับส่วนแรกที่คนส่วนใหญ่ใช้แล้วกันก็จะเป็นตัว อี เอ็ม เอ นะครับก็คือตัว exponential นะครับ moving average ก็คือค่าถ่วงเฉลี่ยที่เขาเรียกกันเนาะค่าถ่วงเฉลี่ยคืออะไรมันคือการที่เอาราคาแบบปัจจุบันปัจจุบันใกล้ๆตรงนี้แหละ range ตรงนี้แหละมาถ่วงเฉลี่ยแล้วก็วิเคราะห์นะครับซึ่งมันจะต่างกับตัว เอส เอ็ม เอ นะเพราะ เอส เอ็ม เอ มันคือ Simple Moving Average มันคือค่าเฉลี่ยย้อนหลังทั้งหมดนะครับก็คือเอาค่าทุกอันเลยที่เคยเก็บมามาหาค่าเฉลี่ยนะครับและมันมีความแตกต่างกันยังไงล่ะมาร์คก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อี เอ็ม เอ อ่ะมันจะสวิงแรงกว่าในกรอบระยะสั้นนะครับแต่ เอส เอ็ม เอ มันจะสวิง smooth กว่าก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็วิธีการเทรดของแต่ละคนแต่มาร์กเนี่ยจะใช้ตัว อี เอ็ม เอ เป็นตัววัดนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับต้องบอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่บางคนเอาไว้ใช้เป็นแนวต้านบางคนเอาไว้ใช้เป็น stop loss อันนี้ก็ขึ้นขึ้นกับตัวกราฟเนาะถ้าเราเห็นกราฟแบบนี้ทิศทางเราจะรู้เลยครับเนี่ยถ้าลักษณะนี้ครับเส้น อี เอ็ม เอ เห็นสีน้ำเงินไหมข้างบนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยหมายความว่ามันเป็นแนวต้านแล้วนะครับชนและย่อชนและย่อนะครับมีโอกาสที่จะย่อมากกว่าขึ้นเนาะดังนั้นถ้าเราจะเทรดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยแสดงว่าแนวต้านแรกที่เราจะใช้ชนก็คือสิบสองส่วนแนวต้านถัดไปเนี่ยม้าจะใช้กรอบนี้นี่ที่มันเคยตัดมาก่อนก็คือเส้นสิบสี่บาทนะครับก็จะใช้สองกรอบเนี้ยเป็นแนวต้านเนาะแต่ถามว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมม้ามองว่าน่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักไกลพอสมควรเนาะเพราะหุ้นที่เป็นขาลงนะโอกาสที่จะขึ้นน้อยมากๆเลยนะครับก็เฝ้าแล้วก็ตามกันไปแล้วกันว่าจะเอายังไงนะครับส่วนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ต่างกันยังไงก็คือเอา จำนวนวันมาเป็นตัวหารนั่นแหละ เส้น ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ วัน ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อย วัน แล้วก็ สองร้อย ก็คือเส้น สองร้อย วันนั่นเองครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้เส้น ห้าสิบ กับเส้น ยี่สิบ เอาไว้เทรด ส่วนเส้น สองร้อย เอาไว้เป็นแนวต้านหรือแนว stop loss นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเทรดของมาร์กเองนะครับ แล้วก็ใช้เทรดอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อี พี นี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับในการเทรดนั่นเองครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจะเป็นตัวไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ